สวัสดีค่ะวันนี้นะคะผมมาอยู่กับปุกป้องอีกแล้วไม่ได้เจอกันนานเลยอ่ะ เออขอโทษด้วยเพราะหน้าผมมึนผีไปหน่อยเพราะผมฟันหลุดมาเยอะแล้วนะครับเนี่ยจะหมดหลุดแล้วครับ
ฟันน้ำนม
ใช่ครับวันนี้นะครับเราจะมาระบายสีสุ่มสีสามสีกันต่อ
อ่ะไหนไปกดดูภาพ
นี่ นี่ภาพนี้ใครรู้จักบ้างคอมเมนต์มาด้วยนะผมผมผมไม่รู้จักกับตัวเนี้ยสีที่ใช้คือสีไม้เดี๋ยวเรามาสุ่มสีกันเลยว่าจะได้สีอะไร
จำไม่ได้
เอาสีนี้แล้วก็สีนี้ ได้สีเขียว แล้วก็ฟ้าน้ำตาล อ่ะ ได้ฟ้าน้ำตาลมาระบายกันเลย
ระบายที่เดิมอยู่นะระบายส่วนไหนระบายส่วนผมนะตอนเนี้ย จะใช้กี่สีก็พูดไปด้วยจะใช้สามสีนะ
พอใช้สีหมดเสร็จปุ๊บแล้วก็จะมาสุ่มอีกครับ ระบายเหนื่อยมากย่าไปหันพัดลมมาให้หน่อยสิ ใช้ย่านะฮะเพราะมือไม่ย่าวางวาง มันตัวใหญ่ นี่ผมระบายได้ผม นี้เราจะเอารอยสักยันนี่นะฮะเป็นสีฟ้าละกันเนาะ เพราะสีฟ้ามันเหมือนสีเทาไง อืม เราว่าเราจะเอาสีเหลืองเนี่ยเป็นหน้าไข่นะ อืมสีเหลืองเป็นหน้าสีไข่นะ เป็นสีไข่นะฮะ เพราะเราไม่ได้สุ่มสีไข่ เราได้สีเหลืองกับสีเขียวสีฟ้านะฮะ แล้วก็สีน้ำตาล ใกล้เสร็จแล้ว นี่ ย่าเราสีนี่ให้จริง
ไม่ต้องพูดเรื่องโควิดเรื่องกิจกรรม ที่ไม่ได้พูดพูดบอกว่าเพื่อนๆช่วงนี้โควิดระบาด
เพื่อนๆ ตอนนี้โควิดระบาดเยอะมาก
ต้องระวังตัวนะ
ต้องระวังตัวด้วยนะ วันพรุ่งนี้ผมว่าผมจะออกไปซื้อขนมแล้วก็เอิมอะไรอีกนะ
มาม่า
มาม่านะครับ
ของกินของใช้
ของกินของใช้ด้วยนะครับ
ผมต้องใส่แมส
ผมต้องใส่เม็ด ไปด้วยนะครับ คุณย่าจะให้ผมอยู่ในรถนะฮะ
ไม่ให้ลงไป
ไม่ให้ลุงไปนะฮะ นี่ผมว่าผมจะเอา ผมจะเอาไอตัวเสื้อกับกางเกง แล้วก็ แล้วก็รองเท้าเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาล แล้วก็เสื้อกางเกงก็จะเป็นเอิ่มสีแบบ สีเขียวนะ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มสีดอกกุหลาบขอให้เป็นสีชมพูนะ ขอให้เป็นสีชมพูได้ชมพูไหม เฮ้ย สุ่มสี เอ้ยทุกคน ถ้าสีชมพู ไม่น่าเชื่อ โอ้ my god ไม่น่าเชื่อ โอ้ my god งั้นเราสีชมพูเป็นดอกกุหลาบแล้วกัน ได้ได้ดินสอด้วยนะฮะ สีส้มไม่ต้องใช้นะ ดอกกุหลาบเป็นสีนี้ นี่นี่ดอกกุหลาบเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวผมจะ ไป เอาอีกแบบมามาระบายให้ดูนะ นี่
นี่เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะฮะ ได้แล้ววู
อายุสวย้ไหมคะ
สวยไหมครับ มีสี
ใช้เวลาประมาณสิบนาทีเออห้านาทีแค่นั้นอ่ะ
ใช่แล
อ่ะไหน้ลองพูดกัน
ว ใช้เวลาประมาณห้านาที
ก่อนต้องโชว์ก่อน
นี่เดี๋ยวผมให้ดูอีกที ให้ดูอีก
สวยไหมครับ
<coughs> สวยไหมครับ
อืม
ดูดูเดี๋ยวผม
สำหรับคลิปนี้
แป๊บนึงทีนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวผมไประบายสีต่อ